สวัสดีค่ะมาพบกับคําพยากรณ์ของเดือนกรกฎาคมนะคะ2 5 6 3นะคะซึ่งเดือนกรกฎาคมนี่เป็นหน้าฝนใช่ไหมคะเราก็ต้องระมัดระวังในเรื่องราวของฝนนะคะที่ตกเราต้องพกร่มกางร,ร่มกันไปนะคะแล้วก็ต้องระมัดระวังในเรื่องราวของการเป็นหวัดด้วยนอกจากไวรัสโควิดแล้วนะคะโควิด -19 แล้วนะคะ,ะ,คะสําหรับนะคะคําพยากรณ์เรื่องราวของความรักนะคะคนที่สนใจก็สามารถที่จะกดติดตามกด กดไลค์กด subscribe นะคะเดี๋ยวเราจะมีคำพยกากรณ์ลงแล้วก็จะมีของรางวัลมาแจกนะเธอแล้วก็ในเรื่องราวของคนที่ต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวนะคะเราก็จะมีโปรโมชั่นดูดวง299บาทต่อคำถาม6ข้อและคนที่ต้องการที่จะเป็นหมอดูเราก็จะมีนะคะโปรโมชั่นแพ็กเกจในการเรียนดูดวงด้วยนะเธอนี่เทพิดาพยากรณ์เป็นหมอดูมา หลายสิบปีแล้วนะคะรับรองเรื่องคุณภาพนี่ครับแก้วแน่นอนนะคะแล้วก็คนที่นะคะสนใจในการที่จะติดตามคลิปของเรานะคะเราก็จะมีคลิปลงนะคะอย่างดีอย่างใหญ่เลยแล้วก็ติดตามเพจเทพพิยาพยากรได้นะคะ เพจเทพธิดาพยากรณ์ได้นะคะเราก็จะมีเนื้อหาสาระดีๆได้ลงนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวของข่าวสารแล้วก็รวมไปถึงการดูดวงนะคะเรื่องราวของของมงคลแล้วก็เกล็ดความรู้เรื่องราวของความรักด้วยค่ะก็ความรักเป็นสิ่งที่สวยงามเสมอนะคะส่วนคําายร์กอนด้านอ,าอื่นๆน,นะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะด้านการงานการเงินเนี่ยโชคลาภเราก็จะ เราก็จะจัดไปอีกคลิปหนึ่งส่วนความรักนี่เราจะเป็นคลิปแยกนะคะเพราะรู้ว่าคนเราเนี่ยสนใจในเรื่องราวของความรักค่ะก็เดี๋ยวเราก็จะจัดกันไปนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาหรือมีความเครียดความกุ้มใจในเรื่องราวของความรักคิดซะว่าความรักนะคะจะต้องมีหลายรสชาติเหมือนกับอาหารค่ะแล้วนะคะเมื่อเราได้เจอความทุกข์เราก็จะรู้สึกว่าความสุขเป็นยังไงและนั่นแหละค่ะคือรสชาติของความรักแล้วเรา เมื่อเรามีความรักที่มีความสุขก็ขอให้เก็บรักษาความรักอน,นัน์ไว้นะคะเพราะว่าความรักนั้นก็จะยิ่งยืนนานแล้วก็จะทําให้เราเนี่ยมีความสุขถ้าใครที่กําลังรักส,สวยๆเนี่ยก็ขอให้เก็บเกี่ยวความรักนั้นไปถ้าใครที่กําลังรักกําลังจะสวย หรือยังไม่สวยมากหรือว่ายังรู้สึกว่าทอ้อแท้เศร้าๆในเรื่องราวของความรักก็อย่าไปเครียดอย่าไปทอ้อใจนะคะดูคลิปเทพพิจาพยากรนะคะเดี๋ยวจะมีทางแก้แล้วก็ทางออกแล้วก็มีเรื่องราวดีๆให้คุณรู้สึกมีความสุขและทําให้โลกสวยงามนะคะก็เดี๋ยวเราไปฟังคาพยากรณ์กันเลยค่ะค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาใช้นะคะไพ่สาหรับนะคะโรแมนติกทาโร่นะคะก็ อันนี้ก็มาจากประเทศจีนนะคะแต่ว่าเป็นไพ่ของยุโรปค่ะก็คงจะสั่งปริ้นที่จีนนะคะก็เป็นสำรับที่ค่อนข้างจะมีความพิเศษนะคะเพราะว่าเป็นสำรับที่ไม่มีการบ่งบอกว่าหน้าไพ่อะไรมีแต่หมายเลขแล้วก็กรูปภาพแล้วก็เป็นในลักษณะของนะคะสัญลักษณ์เท่านั้นถ้าเกิดว่าใครที่ดูดวงไม่เป็นนี่ก็จะค่อนข้างดูยากนิดนึงนะคะ ว่าจะเป็นสำหรับที่ไม่มีการบอกเลขไม่มีการบอกแบบว่าสำหรับนี่ชื่อ The Emperor สำหรับนี้ชื่อ Devil สำหรับนี้เป็นหมอเวทหมดไม่มีเขียนกำกับไปเลยค่ะ่อกอ,อื่นนะคะเราก็มาแนะนำนะคะนี่เราก็จะมานะคะแนะนำนะคะหินมงคลนะคะสำหรับความรักของเรานะคะก็เป็นหินนะคะนี่เขาเรียกว่าหินแอเมทิสนะคะ ก็เป็นหินที่เรียกว่าขาจัดปัดเป่าสิ่งที่ชั่วร้ายแล้วก็นําเรื่องที่ดีๆเข้ามานะคะ balances. อเมทิสเนี่ยเป็นหินที่เรียกว่าทรงพลังแล้วก็มีเรื่องที่ดีๆเข้ามานะคะแล้วก็จะทําให้ความรักของคุณเนี่ยปราศจากความชั่วร้ายต่างๆนานาจะเรียกได้เลยว่าโชคลาภของคุณเนี่ยก็จะดีด้วยนะคะดังนั้นนะคะหินอันนี้ก็คือจะช่วยเขาเรียกว่าถ้ามีมือที่สามีมที่สี่หรือว่าความรักของเรามีปัญหาเนี่ยก็จะช่วยขจัดปัดเป่าให้ความรักของเราผ่านพ้นไปนะคะก็จะ โอเคดีมากเลยนะคะสำหรับอามทิสอ่าอันนี้นะคะก็จะเป็นหินนะคะทับทิมนะคะแล้วก็ร้อยกระยกเห็นไหมคะก็จะเป็นในเรื่องราวของความรักก็จะให้ในเรื่องเ,เรื่องของความรักที่จะทําให้รักของเรานี้ร้อนแรงส่วนหยกก็คือจะเสริมค่ะคุณค่าเรื่องราวของความรักนะคะแล้วก็จะทําให้ความรักของเราเนี่ยมีแต่เรื่องราวที่แบบดีๆแล้วก็มีสิ่งที่เรียกว่าอายุมั่นขวัญยืนเข้ามานะคะอันนี้ก็ เป็นหินนำโชคนะคะก็เดี๋ยวเราจะใช้นะคะเป็นหินนำโชคนี่สำหรับนะคะการทำนายดวงนะคะสำหรับเดือนนะคะกรกฎาคมแล้วเราจะมาดูกันว่าในเดือนกรกฎาคมนี้ความรักนะคะของคุณเนี่ยจะเป็นเช่นลายลายไพ่สวยนะคะเป็นลายดอกกุหลาบเดี๋ยวเราจะไปชมกันเลยค่ะไปชมไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นสําหรับให้นะคะโรแมนติกทา r o โร่นะคะถ้าเกิดว่าใครสนใจที่จะดูดวงกับเทพพิดาพยากรก,รก็แอดไลน์ไอดีมาได้นะคะเราก็มีนะคะโปรโมชั่นดูดวง299บาทต่อคําถามนะคะ6ข้อแล้วถ้าเกิดว่าอยากดูดวงส่วนตัวอีกนะคะก็ดูได้นะคะว่าเรามีโปรโมชั่นดูดวงนะคะทางโทรศัพท์นะคะก็สอบถามแพ็กเกจมาได้่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า ดวงคุณจะเป็นอย่างไรในเรื่องราวของความรักของเดือนนี้นะคะนี่แม่ไพ่สวยเชียร์ลายดอกกุหลาบเดี๋ยวนี้นะคะจีนก็ผลิตไพ่ทาโร่ได้แล้วนะคะก็ซืลิขสิทธิ์มาแล้วก็ผลิตในประเทศนะคะแล้วก็ รู้สึกตอนนี้หมอดูไพ่ทารุที่จีนยังหัดแคลนอยู่นะคะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าโควิดหายเดี๋ยวเทพพิดาพยากรจะโกอินเตอร์ไปจีนค่ะโอเคเดี๋ยวเราไปเปิดไพ่ดูกันนะคะอ่ะโอเคเป็นหน้าไพ่สำหรับที่สวยมากก็อันนี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องราวนะคะของตัวคุณตัวคุณช่วงนี้เนี่ยจะมีปัญหาหนู่นนี่นั่นหยุบหยิบหยุบหยิบเลยนะคะ สำหรับนะคะหน้าไพ่อันนี้ก็จะสื่อในเรื่องราวของเมืองโรมนะคะของอิตาลีนี่ก็จะเหมือนกับว่าอยู่ในร้านเหล้าเห็นไหมคะคือตอนนี้เนี่ยตัวคุณเนี่ยเหมือนกับมันกําลังแบบมีเรื่องราวที่ต้องคิดเยอะในเรื่องราวของความรักคือบางทีบางครั้งเนี่ยความรักของคุณเนี่ยก็จะแบบว่าเอ้ยมันจะแบบดีไม่ดีมันจะอะไรอย่างนี้ค่ะมันจะรู้สึกแบบว่าทําอะไรก็ตามเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นเนี่ย ความรักของคุณจะเหลือประมาณสักสี่สิบเปอร์เซ็นคือตอนนี้คุณไม่ว่าทําอะไรคุณจะรู้สึกงุดหงิดใจหรืออาจจะมีทะเลาะเบาแวงกับคนรักหรือคนที่แอบชอบคนที่แอบชอบเนี่ยเราอาจจะไม่สามารถที่จะแสดงออกอะไรได้เยอะ <_ p> um> คุณก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันอึดอัดจังเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณก็รู้สึกว่ามันแสดงออกได้ไม่เยอะหรือว่ามีอะไรที่แบบรู้สึกเป็นเรื่องราวที่แบบคับข้องใจหรือเป็นอะไรที่เรารู้สึกแบบไม่ค่อยโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณก็จะรู้สึกว่า มันแสดงออกได้น้อยลงในเรื่องราวของความรักนะคะดังนั้นเนี่ยคุณก็เลยรู้สึกได้เลยว่าเออในเรื่องราวของความรักเนี่ยมันอาจจะต้องแบบหาทางแสดงออกได้เยอะๆหรืออะไรอย่างงี้ค่ะแล้วตัวคนก็รู้สึกว่าช่วงนี้ทาอะไรก็เอ้ยมันก็แบบร้อยหนึ่งได้สี่สิบเปอร์เซ็นอะไรแค่นะั้นรู้สึกแบบอึดอัดใจนี่ในเรื่องราวนะคะของนะคะในเรื่องราวของตัวเขาตัวเขาเนี่ย มั่นคงนะไม่ค่อยมีอะไรที่แบบคือตัวคนที่ไปรักไปชอบหรือว่าแฟนหรือว่าสามีของคุณหรือภรรยาของคุณเนี่ยคนที่ไปรักไปชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือตัวเขาตอนนี้มั่นคงคือเขาไม่ค่อยมีอะไรที่แบบจุกจิกจุกจิกมีแต่ตัวเราเองแหละที่รู้สึกเป็นกังวลรู้สึกจุกจิกรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวเขาเนี่ยก็จะแบบค่อนข้างไปได้ด้วยดีนะคะก็คือว่าจะไม่ค่อยมีอะไรที่แบบเป็นกังวลเยอะตัวเขาเองเนี่ยก็จะแบบออกแนวที่แบบว่าเอ้ย เดี๋ยวมันก็แบบผ่านพ้นไปเดี๋ยวก็จะแบบทําอะไรให้มันแบบเออที่มันรู้สึกว่ามันยุ่งยากมันแบบมันไม่ชิลมันอะไรเงี้ยค่ะตัวเขาเองเนี่ยก็จะแบบทําให้ทุกอย่างนี้จางหายไปนะคะดังนั้นเนี่ยตัวคุณแล้วก็ตัวเขาเนี่ยก็จะแบบทําอะไรก็ตามเนี่ยก็จะแบบทําให้เรื่องทุกอย่างเนี่ย จางหายไปแล้วก็ค่อนข้างดีนะคะจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรที่มันแบบสร้างความยากลําบากหรือลาคาญให้นะคะดังนั้นตัวคุณแล้วก็ตัวเขานะคะก็จะแบบค่อนข้างจะค่อนข้างดีนะคะเราก็จะมีเรื่องที่ดีๆเกิดขึ้นเยอะดังนั้นตัวคุณแล้วก็ตัวเขาเนี่ยตัวเขาจะค่อนข้างเป็นไปในทิศทางที่เรียกว่าบวกแล้วก็มีเรื่องที่เป็นทิศทางที่ ดีแล้วก็ทําอะไรให้รู้สึกแบบเออเรารู้สึกว่ามันบันเทิงใจนะมันเป็นอะไรที่แบบทําให้เรารู้สึกได้เลยว่าเอ้ยชีวิตของเราเนี่ยมันมันโอเคมันอะไรอย่างงี้คะ่ะดังนั้นเนี่ยก็อยากจะบอกว่าคุณตัวเขาเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรมากมายช่วงเนี้ยดังนั้นเนี่ยตัวคุณก็อย่าไปจุกจิกอย่าไปอะไรกับเขาเยอะตัวเขาช่วงนี้ค่อนข้างนิ่งแล้วก็สงบนะคะในเรื่องราวของนะคะ ในเรื่องราวนะคะช่วงนี้เนี่ยก็จะเป็นในลักษณะที่เรียกว่าการตัดสินอ่าเป็นไพ่แห่งการตัดสินนะคะ judgment เ,เป็นไพ่แห่งการตัดสินไพ่าสาหรับนี้นะคะจะไม่มีข้อความไม่มีอะไรเลยนะคะเห็นไหมคะต้องใช้ความโปรเฟชชั่นแลในการจาไพ่เลยก็คือว่าช่วงนี้ทําอะไรได้อย่างนั้นไม่ว่าในเรื่องราวของความรักคุณทําอะไรไปเนี่ยคุณจะต้องได้อย่างอย่างนั้นนะคะแล้วก็คุณก็จะรู้สึกว่าอะไรที่คุณได้อย่างนั้นเนี่ยมันก็จะแบบ คือเราทําดีแฟนหรือคนรักเนี่ยของเราเนี่ยก็จะทําดีตอบถ้าเราทําไม่ดีกับเขาเขาก็จะทําไม่ดีตอบเราดังนั้นเราก็จะต้องถ้าอยากให้เขาทําดีกับเราเราก็ต้องทําดีกับเขาค่ะคือให้ใจไปก็จะให้ใจกลับจะไม่มีการที่เรียกว่าเราทํานิดหน่อยแล้วเขาจะได้อะไรเงี้ยไม่มีค่ะก็คือเราให้ใจเขาไปเขาก็จะให้ใจเรากลับมาประมาณนั้นเลย ดังนั้นนะคะเราก็จะบอกได้เลยว่าเป็นไพ่ที่จัดว่าคุณจะต้องใช้ความเพียรพยายามในการที่จะทําอะไรหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยให้มันแบบดีแล้วก็แบบพอเพียงพอประมาณนะคะแล้วก็ทุกอย่างมันก็จะสามารถทําให้ทุกอย่างดีอยากให้เขาให้ใจเรา80%เรเราก็ต้องให้ใจเขา80%ใจให้ใจค่ะแล้วก็จะเป็นในลักษณะที่เรียกว่าเอาใจมาวางซึ่งกันและกันทุกอย่างก็จะได้ผลบวกถ้าเกิดว่าคุณทําตามดังนี้แล้วนะคะ นี่ประสบความสําเร็จมากความรักแจ่มจรัสนะเธอนี่ได้ไพ่เดลซันพระอาทิตย์เลยเห็นไหมพระอาทิตย์ของเขาก็จะเป็นแนวนี้นะคะเห็นไหมฮะมีแต่อักษรน,นะคะโรมันนะคะไม่มีภาษาอังกฤษไม่มีภาษาใดๆเลยเป็นไพ่ที่แปลกอยู่เหมือนกันนะคะนี่ก็คือจะแบบว่าหลังจากที่คุณให้ใจเลียแลกใจกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะคุณก็จะแบบประสบความสําเร็จแล้วก็มีสิ่งที่เรียกว่าเขาเรียกว่าความสดใสแล้วก็ความกระจ่างใส แล้วทุกอย่างของคุณเนี่ยก็จะแบบดีเป๊ะเวอร์อ่าด้ไพ่พระอาทิตย์เลยดังนั้นไม่ต้องมีอะไรที่แบบเยอะไม่ต้องมีทําอะไรที่มากไม่ต้องมีอะไรที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยแบบมันแบบมันมันแย่หรือมันอะไรนะคะความรักบันเจิดแน่เดือนนี้อยากได้อะไรกับคนรักทําดีเข้าไปทําดีเยอะนะเขาก็จะทําดีเยอะกับเราแล้วความสัมพันธภาพในเรื่องราวของความรักดีขึ้นแน่นอนบทสรุปนะคะ ถึงแม้ว่าความรักความสัมพันธ์จะดีอันนี้นะคะก็เป็นเจ็ดดาบเรากับคนรักเหมือนกับว่ายังบอกหรือยังพูดอะไรไม่หมดมีบางอย่างที่เก็บซ่อนไว้ในใจซึ่งเราไม่กล้าพูดออกไปตัวเขาก็ไม่รู้ถ้าเราไม่พูดนะคะดังนั้นวิธีการอย่างหนึ่งที่เราแบบแบบว่าเอ้ยบางทีพูดอะไรออกไปแล้วกลัวจะเสียความรู้สึกดังนั้นเราจะต้องเคลียร์ความรู้สึกของตัวเองค่ะอ่ะเช่นเราไม่ชอบให้เขาทำอย่างเงี้ย แต่เราไม่สามารถออกไปได้เพราะว่ากลัวว่าเอ้ยพูดไปแล้วจะโกรธพูดไปแล้วจะงอนเราก็สื่อสารแบบแบบอ้อมๆไปหรือเคลียร์ในใจอ้าโอเคพูดกรันรอย่างนี้เนี่ยไม่ดีแต่ว่าโอเคเรารับได้อาจจะกินข้าวเสียงดังเราไม่ชอบเลยแต่ว่าเวลาเขากินข้าวเราก็พยายามไปนั่งไกลๆหรือถ้ากินด้วยกันก็บอกเขาไปว่าเออเนี่ยเธอเอเอ,เ,อ,เ,อเวลาเธอแบบ กินข like ้าวเสียงเบานี่จะดูหล่อมากอะไรเงี้ยพยายามบอกแบบอ้อมๆอย่าไปบอกว่าเราไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะพยายามพูดอะไรให้มันแบบรู้สึกว่ามันอ้อมค้อมแล้วจะทําให้ความรักของเราเนี่ยโตและมีความสัมพันธภาพที่ดีซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็จะรักษาความสัมพันธ์ที่ดีอย่างนี้ค่ะนะก็ขอให้โชคดีในเรื่องราวของความรักแล้วก็ขอให้ความรักของเราเนี่ยมีแต่เรื่องที่ดีนะคะสําหรับเดือนนี้นะจ๊ะถึงจะหน้าฝนมาสักหน่อยนะจ๊ะเดือน เดือนนี้แต่ว่าก็ขอให้แบบผ่านพ้นไปได้นะแล้วก็จะมีเรื่องราวที่แบบดีๆเข้ามานะจ๊ะถึงแม้ว่าเดือนนี้จะแบบฝนจะหนักนิดนึงแต่ว่าขอให้มีแต่เรื่องดีๆเข้ามานะจ๊ะ